นี่คือบ้านเราจริงๆ ผมก็อยากใช้คำว่าเสร็จแล้วนะ จริงๆก็เสร็จแล้วอ่ะมันแค่ขาดแค่เก็บงานห้องนี้แล้วก็ทำห้องสตูผมนะผมเลยต้องยังกลับไปไลฟ์ที่บ้านอยู่แต่ว่าทั้งหลังคือผมอยู่แล้วอยู่เต็มตัวแล้ว แล้วก็ผมรู้สึกว่าบ้านมันเสร็จจริง ๆ ตอนที่ไฟมันมาครบเพราะว่าตอนแรกเรามีการแบบติดไฟเสร็จปั๊บแล้วก็ยังเลือกอันนี้ไม่ได้ยังเลือกอันนี้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ อ่ามันเป็นปัญหาของคนส่วนใหญ่อยู่แล้วครับว่าเราบ้านเราหลังหนึ่งอ่ะเราจะติดอะไรเราต้องถามว่าตัวเราอ่ะเราชอบอะไรก่อนเราสไตล์แบบไหนเหมือนแต่งตัวครับการแต่งตัวเหมือนกันเราชอบใส่เสื้อแบบนี้บ้านก็เหมือนกันครับเราก็อยากจะแต่งตัวแบบนี้ในบ้าน
ผมเชื่อเพราะว่าดูจากเสื้อพี่เขานะ
<laughs>
รู้เลยว่าเขาชอบมานุยมาเสร็จปั๊บเขาแนะนำผมอย่างแรกนะเขามั่นใจมากเหมือนเขาไปคุยกันกับทีมงานเขาบอกเชื่อเหอะพี่ฟานเลือกมานุยกูแน่นอนแล้วเขาเอามานุยมาให้ผมดูเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู
อ่าครับผม
เป็นอันนี้
ครับ
ไอ้จริงๆมานุยมันก็เจ๋งนะเพราะว่าทุกโคมไฟทุกแชนเดอเลียมันมีเหมือนแบบ story มันหมดใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
คือมันสวยไหมมันสวยแต่คือผมแค่รู้สึกว่ามันถี่ไปแล้วมันรู้สึกสมัยใหม่มากมันจะแบบถ้าผู้ชมชอบแบบหลายคนชอบอ่ะมันผมดูแล้วผมก็ว่าสวยและมีสีเยอะด้วยผมคิดว่าถ้าสมมติบ้านผมอ่ะไม่ได้เป็นบ้านขาวกับดำอ่ะผมรู้สึกว่ามันจะเหมาะอยู่แต่ว่าพอเนี้ยจริงๆแล้วผมเป็นคนชอบแชนเดอเลียเพราะว่าตอนเด็กๆแม่ผมเขาชอบแชนเดอเลียแบบทรงแบบนี้แหละ
คลาสสิก
ใช่แล้วผมชอบไปตีตบมันเล่นแล้วมันฟันหลอตลอดเลยแล้วแบบผมยังรู้สึกแบบบาปกับแม่ผมอยู่เลยผมรู้สึกว่าตั้งแต่แม่ผมมีลูกอ่ะแม่ผมมีผม3ปีมีน้องแล้วก็อีกปีนึงหลังจากนั้นก็มีน้องคนเล็กแล้วแบบแม่ผมก็ต้องทำงานแล้วก็ต้องเลี้ยงเด็กเวร3คนเนี้ยที่มันซนมากๆอ่ะ
อ่า ครับ
แล้วแม่ผมเหนื่อยมากแล้วแบบเป็นสิ่งที่แม่ผมชอบแม่ผมเป็นคนชอบแชนเดอเลียชอบแบบสไตล์บ้านแบบ feel เนี้ย
feel แบบว่าเขาเรียกว่าอะไร timeless อ่า
ใช่แม่ผมชอบเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าแม่ผมไม่อยู่แล้วผมก็เลยอยากได้แชนเดอเลียเนี่ยมันทำให้ผมนึกถึงแม่ผมไงผมมีเพื่อนพ่อผมคนหนึ่งเขาชื่อฟาบิโอเป็นคนอิตาลีนะแล้วเขาสนิทกับพ่อผมมากเขาจะมาเยี่ยมผมที่บ้านเนี่ยประจำเลยตอนเด็กแต่คือที่เรื่องแบบ ผมจำได้ตอนเด็กอ่ะผมจำได้ว่าพ่อผมใส่โรเล็กแล้วไอ้ฟาบิโอเนี่ยก็ใส่โรเล็กเหมือนกันแล้วผมเด็กมากผมก็ถามว่าทำไมฟาบิโอกับป๊าถึงใส่โรเล็กรุ่นเนี้ยทำไมไม่เป็นรุ่นอื่นทำไมต้องรุ่นเหมือนกัน
อืม
แล้วเขาบอกว่าจำไว้เลยนะถ้าจะบอกอะไรมึงได้นะถ้าจะซื้ออะไรอ่ะให้ซื้ออะไรที่มันคลาสสิกเพราะคลาสสิกอ่ะมันจะไม่มีทาง
อ่า
out of style อ่ะมันจะแบบมันจะไม่มีทางเหมือนแบบหมดยุคอ่ะต่อให้อันอื่นมันจะมาตอนนี้แล้วเด่นเดี๋ยววันหนึ่งคนก็จะต้องกลับไปคลาสสิกคลาสสิกมันก็อาจจะดูไม่ได้เด่นอะไรมากแต่มันจะอยู่คงที่ของมันไปเรื่อยแต่บางอันมันขึ้นตามแบบกระแสแล้วตกกระแสแล้วตกใช่ไหม
ต้องกลับมา จริงมันก็จริง อ่าใช่
แต่คลาสสิกจะอยู่ตลอดผมก็จำมันนี้มาตั้งแต่ผมเด็กเลยนะผมรู้สึกอะไรที่มันคลาสสิกมันไว้ใจได้ผมก็เลยคิดว่าถ้าผมจะเลือกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราซื้อแชนเดอเลียมาเราคงไม่ได้เปลี่ยนทุก3ปีอ่ะมันอาจจะไม่ได้แบบว้าวมากในช่วงของที่อย่างอื่นอาจจะเด่นแต่มันว้าวได้ตลอดไปผมเลยเลือกอันนี้แล้วพี่เขายังบอกผมด้วยนะว่าทั้งเล่มที่เขาเอามาเพราะเขามาเยอะมากนะทางโซล่าเขาเตรียมของมาให้แบบถ้าท่านผู้ชมจะเลือกไฟอ่ะท่านผู้ชมต้องเลือกแบบนี้ถามอะไรมีหมดมีดูให้เปิดดูให้เปิดดูให้เปิดดูให้แล้วแบบมาอย่างเยอะอ่ะ
อ่า
ทั้งแคตตาล็อกเขาที่เขามีอ่ะเขาบอกผมอย่างเดียวเลยว่าอันเนี้ยคืออันสุดท้ายที่ผมจะเลือกเขาไม่เอามา
อ่า
นะไม่เอารูปมาให้ดูอ่ะตอนแรกอ่ะอีกวันหนึ่งกลับมาเขาค่อยเอามาให้ผมดู
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งผมรู้สึกว่ามันสวย ผมก็เลยเลือกอันนี้
ครับ
เดี๋ยวกลับมาพูดถึงแชนเดอเลียนะ ขอไปพูดถึงไฟอันอื่นกันแต่ผมอ่ะโกรธพี่มากเลย วันนั้นอ่ะผมมาแล้วมันดูยาก ผมเป็นคนจินตนาการตามให้เห็นภาพว่าเราจะเลือกพรมสีนี้ไฟแบบนี้แล้วมันจะเป็นยังไงพี่เขาก็พาพี่ผู้หญิงอีกคนหนึ่งป่ะหรือคนนี้
มัน ยาก ใช่ใช่ครับคนนี้ครับ
คนนี้ป่ะ มากับเครื่องมาเปิดไฟให้ดูกับพี่อีกนี่เปิดไฟให้ดูแล้วแบบมีแสงหลายแบบอะแต่ตอนนี้เขามีเครื่องนี้ เนี่ย เขารู้เลยว่าไฟมันเข้ากับวอลเปเปอร์ยังไงเนี่ยไม่เอามา
เขา
อันนี้เพิ่งนวัตกรรมใหม่เหรอครับ
คือเราคุยกับสถาปนิกอะครับแล้วเวลาคุยกับลูกค้าเนี่ยคุยไม่รู้เรื่องเราก็เลยแบบเอาแบบอย่างนี้มาคุณฟางก็เลยบอกว่าเห็นนี่ปั๊บเมื่อสักครู่เนี้ยเฮ้ยทำไมไม่เอามาให้ผมดูแต่แรก
มันเช็คได้ดีนะท่านผู้ชมเนี่ยเราจะได้รู้ไงมันเข้าอย่างนี้สวยไหม
แบบไหน
ผมชอบ 2,700K เลยสวย
แล้วก็คือสามารถที่ผลิตตามให้ลูกค้าได้อะครับแบบเนี้ย
เนี่ยดีมากเลยตรงด่างก็น่าใช้เหมือนกันนะ ดื่มมาปะครับ
<laughs>
อ่ะเรามาพูดถึงไฟอันอื่นกัน
ไม่
คือผมบอกพี่เขาอะผมอยากได้ไฟแบบหลายๆชั้นอะไม่เอาไฟที่แบบผับปิดอะมันจะมีไฟหนึ่งบ้านเราเรียกว่าไฟอะไรนะที่เป็นโคมไฟแล้วแบบเหมือนเปิดให้สว่างเลยอะเหมือน
อ๋อ อ่า
คือเหมือนแบบบ้านเราพอจะกินข้าวเขาจะเปิดไฟเนี่ยผมไม่ชอบอะไอ้ไฟที่เป็นโคมตรงกลางอันนึง
อ่าซาลาเปา
เหมือนซาลาเปา
ซาลาเปาตรงกลาง
แล้วก็เป็นไฟแบบที่
ดาวไลท์ติด
ดาวไลท์ติดแบบสว่างสี่ตัวฟึบมาเลยอ่ะผมไม่ชอบเพราะว่าผมจะไม่เคยใช้ไฟนั้นเลยผมจะปิดไฟนั้นแล้วไปเปิดไฟ
สี่ตัวอ่าอ่า อ่าครับ
ผมจะไม่ใช้ไฟแล้วมันสว่างไปแล้วมันเหมือนแบบออฟฟิศอ่ะมันจะทำให้ผมรู้สึกว่าผมต้องทำงานอะไรทุกอย่างเนี่ยผมอยากให้ไฟมันมีแบบเป็นหลายๆชั้นอ่ะผมก็เลยคิดว่าถ้าเราทำอ่ะเขาทำไฟไอ้อันเล็กๆเนี่ยท่านผู้ชมเห็นป่ะ
ครับ อันนี้จิวจ้าแจ๋วครับ
จิ๋วและแจ๋วจริงนะพี่ต้องเล่าความแจ๋วของมันเพราะพี่เขาเล่าให้ผมผมซื้อเลย
คือ คือตัวเนี้ยครับมันแค่3วัตต์แต่ลูเมนเนี่ยให้ไส้สูงมากปกติแล้วครับก็คือ1วัตต์ต่อ100ลูเมนแต่ตัวเนี้ย1วัตต์ต่อ120ลูเมนทั้งหมด400ลูเมนแล้วเราดูแสงสว่างนะครับคือปกติแล้วเราดีไซน์ตัวเนี้ยเพื่อไม่ให้รกหูรกตาคนว่าง่ายๆแต่ไอ้ตัวเนี้ยครับได้ feeling แต่สังเกตนะครับบนฝ้าเรียบร้อยเลยไม่รกหูรกตาเลยครับแล้วให้แสงสว่างที่ดีเลยนะครับ
ใช่ เนี่ย คือบ้านผมจะไม่มีไฟไอ้ไฟแบบดาวไลท์อ่ะอันใหญ่ๆที่ตอนแรกมันเป็นมากับโครงการอ่ะเขาให้แบบนั้นมาแล้วผมพอเปิดมันก็สว่างนะแต่แค่มันเห็นแล้วคือเรามองขึ้นไปอย่างเงี้ยมันแสบตาแล้วก็มันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสวยผมอะคิดว่าอย่างเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกแบบพอปิดมันไม่เห็นเลยเนี่ยเห็นป่ะท่านผู้ชมเราจะมองแบบไม่ได้ซีเรียสมากไม่ได้สนใจกับมันมากแล้วพอเราเปิดอ่ะลองดูดิ
อ่า ครับ ครับ
มันสวยไงผมก็เลยเลือกแล้วก็อันนี้มันมีจุดดีอีกอย่างด้วยนี่พี่ที่ ถ้ามันช็อตอันนึงหรืออะไรมันหยุดตรงนี้
อ๋อ ตัวนี้เขาเรียกว่า Surge Protection ครับผลิตภัณฑ์ของเราทุกตัวครับจะมี Surge Protection อยู่ ถ้าสมมติว่าไฟแบบกระชากหรือไฟเกินเนี่ยครับ ตัวแรกครับก็จะรับไฟไป และตัวต่อไปมันจะไม่ดับมันจะดับแค่เฉพาะตัวแรก
เหมือน ไอ้นี่ยอมสังเวยตัวเองไป
ใช่ ยอมสังเวยครับ ยอมตายอ่ะ ที่เหลือก็คือ
ไม่ไปไม่วิ่งทั้งอันไปที
ทั้งอันอะไรอย่างเงี้ยครับ
หมดเลยอย่างเงี้ยสมมติแบบฟ้าผ่าเข้ามาตอนนี้ไอ้เนี้ย surge protection ไอ้เนี้ยตัวแรกที่มันโดนไฟก่อนไปก่อนเลยนั้นอื่นก็ยังทำงานได้ปกติ
ฟ้าผ่า คือยอมตายพูดง่ายๆยอมตายเพื่อเพื่อนด้วยครับ
ป้องกันความชื้นด้วยนี่ดีมากนะเพราะบ้านเรา
ความชื้นด้วย
ชื้นบ้านเรา 70-80 อะความชื้นอะ
จริงๆครับ
เรามาพูดถึงแชนเดอเลียต่อดีกว่าอันนี้ที่เราเลือกอะคือผมว่ามันพอทรงมันคลาสสิกมันสวยมากเพราะว่าทั้งหมดเนี้ยมันกี่โลนะพี่
ทั้งหมดตัวนี้นี่อยู่แขวนเนี่ยฮะคือ260โลนะครับคือถ้าตกมาแบบตาย
แล้วก็โซ่ไปอีกประมาณเท่าไหร่
โซ่เนี่ยครับ30โลได้อะ
ก็ประมาณ300โลอะแต่แบบเนี้ยท่านผู้ชมผมเลือกเพราะว่าอย่างหนึ่งคริสตัลที่เขาใช้ดีมากคริสตัลเป็นแบบคริสตัลแบบเกรดดีเลยใช่ไหม
คือ คริสตัลตัวนี้ครับภาพปกติที่ขายทั่วไปเขาจะเรียกว่า K9 มันจะมาโรงงานนะครับแต่ตัวนี้คือเรา customize cutting เป็นพิเศษนะครับก็คืออาจจะใสแบบเป็นแบบ K12 เลยฮะสังเกตแบบเราจะมองว่าภายใต้ครับจะมีพวกสเปกตรัมเงี้ยเห็นเป็นแสงรุ้งๆนะครับตลอดเวลาแม้กระทั่งปิดไฟก็ตามซึ่งความใสของมันนะครับก็เปรียบเทียบได้กับเพชรน้ำร้อยสังเกตว่าความใสของเขาอะครับมันโชว์ว่าเนี่ยมาดูที่ฉันสิมาดูฉันสิ
แต่ผมดูทั้งวันไงก็ไม่เบื่อนะมันสบายตามากเลยแล้วก็เราไปเปลี่ยนหลอดไม่ได้นะเขาแนะนำคือต้องสีเนี้ยแต่ผมบอกท่านผู้ชมติดนะถ้าใครติดแบบนี้นะรับประกันตอนแรกท่านผู้ชมคิดในใจไฟโคตรส้มเลยเพราะว่าตอนมามันยังไม่
ใช่ครับ ดีฮะ
warm อ่ะไฟมันส้มมากเลยนะเปิดไปแป๊บเดียวมันก็ค่อยกลายเป็นสีเหลืองอ่อนๆซึ่งผมว่ามันสีสวยละอย่างเงี้ยแล้วเขา support ดีมากนะพอเราติดอ่ะตอนแรกอ่ะถ้าสมมุติเราจะเอาช่างอะไรมาทำ support เขาไม่ให้ด้วยนะทางโซล่าเขาจะบอกเดี๋ยวต้องให้เขาช่างเขามาเพราะว่า
ช่างเราเอง
เขาจะมีแบบเฉพาะจริงๆ
ครับ
แล้วเขาก็มาติด support นานมากนะเขาก็ติด support เสร็จเรียบร้อยอ่ะ support คือให้รับน้ำหนักอันนี้ได้
น้ำหนักโคมได้
เราได้ทดสอบเลยเพราะว่าตอนแผ่นดินไหวอ่ะอันนี้ขยับอย่างนี้เลย ผมนั่งถ่ายคลิปอยู่ข้างบนผมยังรู้สึกว่าโอเคโคมไฟกูปลอดภัยแล้ว
<laughs>
แล้วก็อันนี้ก็คือผมก็อยากได้แบบนี้เหมือนกันตรงโต๊ะกินข้าวเพราะถ้าอันนี้เป็นอย่างนี้แล้วอันนี้เป็นมานูมันก็ไม่เข้าไงแล้วก็ทำทรงนี้ตรงนี้อันนี้ก็สวยเหมือนกันอันนี้ก็หนักนี่100 กว่าโลใช่ไหม
ใช่ครับตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ150โลครับ
แต่อันนี้คือเด่นมากนะ
มีเด็กตบไหมฮะมีเด็กมาบ้านตบไหม
ไม่มี
อ๋อยังไม่มีตบเลย
ตบเด็กเลยแล้วผมชอบไป ตีตบมันเล่นแล้วมันฟันหลอตลอด
อ่า ครับ
เลย
ตบเด็กก่อน
เนี่ยมันดูสวยมากเลยแล้วก็พอตรงนี้เราต้องมีเพื่อไม่ให้มัน balance เพราะจริงๆโต๊ะผมมันไม่ตรงกับข้างบนไงข้างบนที่เป็นดอกฝ้าลงมาเป็นกระจกอะถ้าสมมติผมต้องวางพร้อมกับโต๊ะแล้วเอาโคมไฟอยู่ตรงนี้มันไม่ได้แต่มันควรจะอยู่ตรงกลางเขาก็เลยแนะนำให้เอาอย่างนี้มาใส่ไว้มันก็เป็นโคมแบบโคมทั่วไปที่เขามาใส่ไว้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็สวยแต่อันนี้ก็สวยนะ
เออ
อันเนี้ยผมก็ชอบ แต่เอาจริง ๆ คือไฟที่เราเลือกกันอ่ะผมว่าสวยทุกอันเลย อันเนี้ยเขาก็เลือกมาให้ผมดี แต่ที่ผมชอบที่สุดเลยนะ ผมชอบอันเนี้ยมันสวยแล้ว perfect ดี แต่คือผมรู้สึกว่าทุกครั้งที่ผมเดินลงมาตอนตื่นเช้ามาเอาน้ำผมรู้สึกว่าผมเป็นแวมไพร์มากเลย
รู้สึกยังไงครับ
ใช่ปะ รู้สึกเหมือนบ้านแวมไพร์อ่ะ แล้วก็จริงๆที่ผมเลือกติดกับโซล่าเพราะว่าเขาชื่อโซล่านะแบรนด์เขาอะ
โซล่าครับ
โซล่าแต่ไม่ใช่แบบ S นะเป็นตัว Z
ZO Z กับ ZOLAR
ใช่ คนเลยชอบเข้าใจผิดว่าอ๋อติดโซลาร์เซลล์แต่จริงๆเขาชื่อ
ทำโซลาร์เซลล์
ZOLR โซล่าแล้วเขาทำไฟแบบนี้ท่านผู้ชม คือพอผมพูดโซล่าไม่ใช่เกี่ยวกับโซลาร์เซลล์นะผมพูดถึงแบรนด์เขา
ใช่ครับไม่เกี่ยวครับ เรา
ผมมีโจทย์อีก 2 อย่าง ซึ่งตอนนี้ยังไม่เห็นก็คือเรามีติดไฟ
ได้
ยิงใส่ตึก
แต่ตึกใช่ครับ
ซึ่งเรารอบ้านเสร็จทุกอย่างก่อนเดี๋ยวค่อยทำแล้วก็ไฟสวนที่เป็นอันนั้นโซล่าจริงทำให้สวนข้างๆบ้านเพราะว่าบ้านผมไม่ได้ใหญ่อะเขาจะมีสวนรอบบ้านเฉยๆอะเพราะฉะนั้นผมก็อยากจะไปเดินข้างหลังอย่างนั้นบ้างก็เขาก็จะมีมาให้จริง
ใช่ครับ
ๆ ของมาส่งเรียบร้อยแล้วแล้วก็รอให้ทำสวนอะไรเสร็จปั๊บเดี๋ยวเขามาติดให้
อย่าง ครับ
จริง ๆ ผมว่าพวกพี่ทำงานกันแบบได้ดีมากเลยนะแล้วก็
ครับขอบคุณมากครับ
ผมชมเลยว่าแบบมาทีไรอ่ะคือช่วยคิดช่วยทำทุกอย่างคือแบบคุยกันเองมากดูแลดีของมีคุณภาพ
ครับ
มีมาเช็คของให้ตลอดดีอ่ะ
อันนี้เฉพาะคุณฟานครับนี่จะมีใบ certificate นะครับสำหรับตัวนี้เลยครับ
อ๋อ มีใบ cer ด้วยเหมือนผมทำอะไรอะเหมือนผมดีเหมือนผมทำอะไรเก่งอ่ะ
<laughs> เหมือนมอบแล้วรางวัลอะไรเงี้ยรับประกันคริสตัล10 ปีนะครับ
อ๋อขอบคุณมากเลยครับ
ครับผมแล้วก็ตัวโครงครับเรารับประกันแบบว่าภายในเลยนะครับก็คือ2 ปีสำหรับตัวนี้เลยก็เป็นเกียรติมากครับที่คุณฟานเลือกโซล่าครับ
เหมือนกันครับจริงต่อไปนี้ผมจะซื้อไฟอะไรผมก็ต้องเลือกจากโซล่าเนี่ยแหละเพราะว่าดูแลดีมากเลยแล้วก็แบบเอาของมาเช็ค
ครับผม ขอบคุณมากเลยครับ ครับ
test ให้ตลอดมาดูตลอดเขาจะพาของมาแต่ละอย่างอะอย่างไฟอย่างเพราะว่าตอนนั้นยังไม่มีเครื่องนี้
อ่า
<coughs> ก็จะเอามาให้ดูแล้วก็ให้คิดให้เห็นภาพก่อนตลอดดีมาก
<laughs> ครับ
คุณภาพดีช่างทำงานดีมากผมให้เพราะว่าการติดแชนเดอเลียติดยากมาก บอกท่านผู้ชมเลยนะครับ ถ้าอยากติดไฟบ้านอ่ะผมแนะนำโซล่าจริง ๆ เพราะว่าอยากให้ไปดู อยากให้แบบลองให้เขาเข้าไปดูไปคุย ถ้าอยากทำกำลังทำบ้านอยู่นะ ผมเชื่อว่าท่านผู้ชม happy แน่นอน เพราะว่าอย่างที่ผมบอกอะผมมีแต่คำชมให้เขาเลย เพราะว่าผมไม่ปวดหัวเรื่องไฟเลย ผมบอกลูกน้องผมทุกคนว่าแบบเออดีนะที่เราใช้ไฟจากโซล่าเพราะว่าเราไม่ต้องปวดหัวเลยคุยง่าย ช่วยกันคิดเขามาทำตามหน้าที่ของเขาเนี่ยท่านผู้ชมฟังจากผมผมชมโซล่าเยอะมากเลยนะ แล้วแบบท่านผู้ชมเขาไม่ได้ให้ผมฟรีนะผมก็ต้องจ่ายตังค์นะ ผมยังชมเลย แต่ที่แบบผมจะบอกเลยนะว่าตอนที่โคมไฟมาคือมันมีแบบมีปัญหานิดนึงที่โกดังอ่ะเพราะว่าน้ำมันท่วมมันเดินทางมายากเชื่อป่ะขนาดแล้วผมรออ่ะขนาดผมต้องรออันนี้ซึ่งปกติท่านผู้ชมไม่ต้องรอนะผมยังรู้สึก
อ่าใช่ใช่
happy กับเขาเลยเพราะผมรู้ว่าแบบคุณภาพที่เขาทำให้มันดีมากจนขนาดผมยังไม่รู้สึกเลยว่านี่คือจุดแบบที่ผม เซ็งอ่ะผมยังมองเลยว่าโอเคแต่ใช้เวลาเลยแล้วเขาก็มาตามเวลาของเขาเขานัดผมทีไรเขามาตามนั้นตลอดถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นซึ่งมันก็เป็นธรรมชาติของมนุษย์ของโลกอยู่แล้วถูกไหมมันมีเหตุอะไรเกิดขึ้นอ่ะเขาก็จะบอกผมก่อนเลยไม่มีต้องตามไม่มีต้องอะไรเลยคือดีมากแล้วก็ตั้งแต่มาทำมาติดทุกอย่างโอเคหมดผมบอกส้มเลยว่า ผมชมอ่ะที่เนี่ย
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณจริง
คือถ้าผมทำที่ไหนอีกผมก็จะใช้ที่นี่
ๆขอบคุณจริงๆ
ไฟดีจริง
ขอบคุณจริงๆครับ
และคุณภาพดีมากตอนมาจะมีชิ้นหนึ่งมันร้าวแล้วแตกผมไม่ได้สนใจแล้วผมไปทำอย่างอื่นเขาต้องประกอบเขายังเอามาบอกผมเลยจริงๆเขาใส่ไปเผื่อเราก็ไม่รู้ก็ได้แต่เขายังเอามาบอกเลยว่าอันนี้มันมีร้าว
ต้องรอรอครับ
รอก่อนแล้วเดี๋ยวเขาสั่งไอ้จุดเนี้ยมาใหม่ใช้เวลามาอาทิตย์2อาทิตย์เขาเอามาก็มาใส่ให้คือเขาดูของมาด้วยแบบขนาดเป็นแค่ผงแก้วนิดเดียวนะตอนแกะออกมาอันนี้น่าจะแตกน่าร้าวช่างดูตอนแรกยังไม่เห็นเลยพอขยับค่อยร้าวเพิ่มอ่ะเขายังไม่ติดให้เลยเขาต้องไปรอ เขาให้นี่ด้วย
ชุดนี้ ไบเซอร์
ใช่
ก็อยากให้คุณฟานนึกถึงเราอะครับ
ไม่พี่ผมนึกถึงพี่ผมเห็นนี่ผมนึกถึงพี่แล้ว
<laughs> นึกถึงโซล่านึกถึงโซล่า
นะ
นึกถึงโซล่าครับแล้วก็ผมก็ยินดีครับเป็นเกียรติอีกครั้งหนึ่งเลยครับ
ขอบคุณมาก ได้ครับ
สำหรับบ้านของคุณฟานแล้วก็รู้สึกดีใจมากที่คุณฟานรู้สึกมีความสุขกับไฟของเราสแกนของเราคือสว่างถูกใจแสงไฟถูก feel ครับมันคือถูก feeling จริงๆ
ใช่แต่คือทุกครั้งที่ผมเปิดไฟก็นึกถึงโซล่าแล้วไฟดีจริง
<laughs>
อ๋อ
ใช่ผมมีโปรโมชั่นให้ด้วยครับถ้ามาจากช่อง
ครับ
antihero อ่ะปกติแล้วอาจจะมีโปรโมชั่นพิเศษเนาะลด 50% ถึง 70% เลยแต่สำหรับช่อง antihero ครับเรา top up ให้
ครับ
top up ให้กี่เปอร์เซ็นต์ 5% เลยนะฮะ
อ๋อโอเคครับ
จากลดอยู่แล้ว add on เข้าไปอีกครับ
อ๋อก็คือตอนนี้ลดอยู่แล้ว
ใช่
แต่ถ้ามาจากช่องเราก็ได้เพิ่มอีก 5%
ใช่ถูกต้องครับ
นะครับถ้าใครสนใจก็ลองติดต่อไว้ที่โซล่าได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้อย่าลืมนะครับท่านผู้ชม ผม <laughs> ใช้ที่นี่ผม happy จริงๆนะครับก็ลองไปดูได้ ลองใช้ไอเดียที่ผมเอามาแต่งบ้านหรือไม่ก็ท่านผู้ชมไปคิดเองก็ได้เพราะว่าจริงๆเขามีให้เลือกเยอะนะครับคิดไม่ออก
บอกโซล่าครับ
บอกโซล่าเดี๋ยวโซล่าเขาจะมาช่วยคิดและให้เราตัดสินใจนะครับ
ครับผม ได้ครับขอบคุณมากครับผมครับ
ขอบคุณมากนะครับ